มึง พี่บูเขาไปแล้วอะ แมวไปยังวะ
ไปชิว เออแล้ว มึงชวนกูมาคณะทำไมวะ มีอะไรปะเนี่ย
คือเมื่อวานเนี้ยครูดิวเขาส่งอันนี้มาให้กูดูเว้ย
มึงจะแข่งเหรอ
ใช่ แล้วตอนเนี้ยกูขาดเพื่อนร่วมทีมว่ะ
ถ้ามึงจะชวนกูเข้าทีมมึงไลน์มาก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ กูต้องขอมึงต่อหน้า ไม่งั้นเดี๋ยวมึงไม่ยอมลงกับกู
ถ้ามึงไม่ชวนแบบไอ้เปปเปอร์น้องนัท พี่น้ำปิงเงี้ยเขาเขียนบทเก่งกว่ากูตั้งเยอะ
ไม่เอา กูอยากทำกับคนที่กูสนิทอะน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 ะมาทำกับกูนะ แล้วอีกอย่าง กูเห็นว่ามึงชอบเขียนบท ถ้ามันใช่เวของมึงอะมึงจะได้ทำตามความฝันของตัวเองไง
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
มันต้องส่งก่อนสิ้นเดือนนี้อะมึง
สิ้นเดือน มึงกู พูดตรงๆนะ วันหลังถ้ามึงจะชวนกูเข้าทีมอ่ะมึงโทรมาก็ได้ ง่วง
เฮ้ย คุณปังปอน ทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจัง แอบนัดเจอใครหลังจากกูปะเนี่ย
บ้าไม่มี เออเนี่ย กินดิ ร้านเขาแถมมาให้อ่ะ
ใช่เปล่า มึงแอบชอบกูปะเนี่ย
แล้วจะให้กูทำอะไรอะ
จริงๆกูก็ไม่ได้มีไอเดียอะไรมากหรอก แต่กูอยากเขียนแนว rom-com อะแต่ว่าจะมาถามมึงก่อน
จริงๆ กูยังไงก็ได้เลยนะแล้วแต่มึงเลยอะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ มันเป็นงานของเราทั้งคู่นะเว้ย
อืมแต่ว่า กูยังไม่รู้เลยอะว่ากูชอบเขียนแนวไหนอะ
เอางี้ จากธีมความรักที่เขาให้มา
อืม
กูว่ามึงลองไปดูหนังพวกนี้ละกัน ชอบเรื่องไหนสุดก็เอาเรื่องนั้น
Love Rosie เหรอ อันนี้ก็กูเคยดูอยู่นะ
แล้วมึงชอบไหม
กูชอบนะแบบ กูว่าเขา execute ออกมาได้ดีอะ
มึงเชื่อในเรื่อง right person in the right time ปะ
เชื่อดิ กูว่านะ สมมติว่าคนเรามันรักใครคนนึงมากๆจริงๆอะ จะนานแค่ไหนกูว่าเขาก็รอได้ปะวะ
เออ ก็จริงแหละ แล้วเมื่อไหร่กูจะเจอคนที่ใช่กับเขาบ้างวะ
คือกูว่าจริงๆเราเขียน ประมาณนี้ก็ได้นะเว้ยแบบกูก็อยากลอง เขียนพวกเรื่องหลักๆเหมือนกันอะ
งั้นดีเลย มึงลองฟังไอเดียกูไหม กูเตรียมมาสักประมาณ2-3อันอะ แต่ ถ้าไม่ชอบก็บอกมาได้เลยนะ เฮ้ย มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย สรุปชอบเรื่องไหนสุด
กูชอบเรื่องแพมกับไบร์ทอะ
เฮ้ย
กูว่ามันดีดีอะ
เหมือนกัน แล้วมีตรงไหนอยากแก้ไหม บอกมาได้เลยนะ
กูว่าเรื่องมันก็ดีดีนะแต่ว่า รู้สึกว่าเส้นเรื่องมันยังจำมากไปหน่อยอะแล้วก็ pace มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อะแต่กูว่าเราแก้กันได้นะตรงนั้นอะ
โอ้ย มึงแม่งโคตรโปรเลย
ก่อนหน้านี้กูก็ research เรื่อง rom-com มาด้วยใช่ป่ะ แล้วเขาบอกว่าที่ถ่าย rom-com ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกสถานที่เที่ยวอะ มึงว่าไงอะสมมติว่าเราจะไป เที่ยวกันหน่อยอะ
เอาดิ ที่ไหนอะ
เอ่อ ท่ามหาราชไหม บ่ายโมง
กูได้หมดอะแค่มือเลี้ยงข้าวก็พอแหละ
You are the sunrise. I'll be your sunset. You be my moonlight.
I'll be your sky. You are the sunrise. I'll be your sunset. You be my moonlight. I'll be your sky.
โคตรเหนื่อยเลย แต่ขอบคุณมากนะมึง กูโคตรมีความสุขเลยอะ
เออกูเห็นมึงยิ้มกูก็ดีใจ
กูสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ ช่วงนี้มึงแปลกๆไปปะ มึงมีความรักเหรอวะ
เออมึงรู้อะไรปะ เขาบอกว่าสมมติเราขอพรกับพระอาทิตย์ตกอ่ะมันจะเป็นจริงนะเว้ย แต่ว่า มึงไม่คิดเหรอวะว่าสมมติว่าขอพรกับพระอาทิตย์แดดจ้าๆอย่างเงี้ย มันจะสมหวังเร็วกว่า
โอ้ยมึงเปลี่ยนเรื่องอ่ะ
ก็พูดจริงๆลองดูดิ
อ่าก็ได้ก็ได้ ขอให้บทของนางสาวน้ำรินกับนายอินทัศน์ผ่านด้วยเถิด สาธุ
มึงก็เชื่อกูเนาะ
อ้าว ไม่ลองไม่รู้ปะวะ กูว่านะมึงลองขอบ้างดิ มึงกำลังแอบชอบใครอยู่ไม่ใช่หรอ แต่กูว่านะมึงต้องสมหวังแน่ๆอะ มึงเป็นคนดีใครๆก็ต้องชอบมึงปะวะ
บางทีการเป็นคนดีมันไม่พอป่ะ
แต่สำหรับกูมันพอแล้วนะ
มึง คิดงั้นจริงๆเหรอวะ หัดผูกเชือกให้เป็นบ้างนะเด็กน้อยเว้ย
อะไรกู20แล้วนะเว้ย
ไป ไปกันดีกว่า
ไปค่ะ
ว่าไงครับคุณนักเขียนมีอะไรสุดหล่อคนนี้รับใช้ครับ
มึงไปเอเชียทีกัน
ได้หรอไปทำไมอ่ะ
ก็ research ไงกูว่าคนที่เขารักกันเขาต้องไปด้วยกันแน่ๆแล้วเราก็มีกันอยู่สองคนอ่ะก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ก็ได้แหละ
แบบมึง get ไหมกูเห็นเพื่อนมันไปกันเยอะเว้ยมันบอกว่าสวยมาก แต่มันไปกับแฟนนะ
เออมึงนัดมาแล้วกัน
งั้นขอกูดูเวลาแป๊บนะพรุ่งนี้กูมีธุระนิดหน่อย
เอองั้นมึง ไลน์มาก็ได้เดี๋ยวกูไปละเจอกันมึง
เจอกัน
รอนานยัง
ไม่ ไปทำอะไรกันก่อนดี
นู่นไง
กูกลัวความสูง
อันนี้เพิ่งรู้เนี่ย แล้วงี้ ปกติ คู่รักเขาทำอะไรกันวะ
ก็คงเดินเล่นเก็บบรรยากาศ
ถ้าอย่างนั้นก็ รบกวนคุณน้ำริน ช่วยนำทางผมด้วยนะครับ
คุณน้ำรินบ้าอะไรมึงเพี้ยนใหญ่ละ
Inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home.
ลงทุนขนาดเนี้ยถ้าไม่ชนะกูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ
มึงเก่งขนาดเนี้ยก็ต้องชนะอยู่แล้วปะ
มึงก็อวยกูเกินไปแล้ว
ก็ ถ้าไม่มีมึงอ่ะ กู ก็คงไม่รู้ว่างานนี้มัน น่าสนใจขนาดเนี้ย
เห็นเปล่าแค่มึงลองเปิดใจอะ มึงก็จะได้เห็นอะไรอีกเยอะเลย
แล้วมึงอ่ะ เห็นยัง
ฮะ เห็นอะไร
เออ เห็นว่ากูกำลังจะฟังเพลงนี่ไง ฟังด้วยกันปะล่ะ
เอาดิ เพราะจัง เพลงอะไรวะ
มันคือเพลง An Art Gallery Could Never Be as Unique as You อะ
เพลงเกี่ยวกับอะไรวะ
เกี่ยวกับ คนคนหนึ่งอะที่รักใครอีกคนมากๆ มากๆขนาดที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะ แม่งก็ยังรักเขาอยู่เว้ย ให้กูไปส่งเปล่า
ไม่เป็นไรมึงแม่กูใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวแยกกันตรงนี้เลยไหม
You be you, 'cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart. Let me be close to you forever and ever, darling. You're my sweetheart.
มึง
เชี่ย มีทำเสียงอย่างนี้ดิวะ
เราผ่านเว้ย น้องปังปอนเราผ่านแล้ว
เฮียจริงปะเนี่ย ไอ้เฮียพวกมึงเลยอะไอ้เฮียนักเขียนมือทองของกู
ถ้าไม่มีมึงกูคงไม่ได้มาถึงขนาดนี้หรอก มึงก็เก่งเหมือนกันนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ปอน พรุ่งนี้ว่างปะ
ทำไมอ่ะ
กูมีอะไรจะบอก มาเจอกูที่เอเชียทีคได้ไหม
เออ มึงบอกตอนนี้เลยไม่ได้เหรอวะ
เจอกันสักก่อน 6:42 แล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงบอกเลยไม่ได้เหรอแล้วทำไมต้อง6:42วะ
เออ เอาเหอะ เจอกันนะ ไม่ทันแล้วเนี่ยมึงฝนตกแล้วเห็นไหม
เออกูขอโทษเดี๋ยวกูพามาวันอื่นก็ได้
อืม
อ๋อแล้วก็ วันนี้กูมีเรื่องจะมาบอกด้วย
หึอะไรเหรอวะมึงพูดก่อนเลย
ไม่ไม่มึงพูดก่อนเลย
คือ เมื่อวันก่อน
อืม
พี่บูเขาติดต่อมาเว้ย
อ๋อเออแล้วเราเป็นไงอ่ะ
กูกลับไปคบกับเขาแล้วเว้ย คือไอ้เรื่องพระอาทิตย์ที่มึงบอกอะกูก็เก็ตแหละ
อืม
แต่กูก็ชอบพระอาทิตย์ตอนตกเย็นมากกว่าคือมันทำให้กูนึกถึงตอนกูอยู่กับพี่เขาอะ แต่วันเนี้ยฝนตกเลยอดเลยกูก็เลยกะจะนั่งชิงช้าสวรรค์แทน
มึงไม่ได้กลัวความสูงเหรอวะ
ไม่รู้ว่ามึง ตอนนี้อยู่กับพี่บลูเหมือน กูลืมความกลัวไปเลยอะ แป๊บนะมึง ฮัลโหลพี่บูถึงแล้วเหรอ อ๋อเนี่ยมาตรงนี้เลยตรงชิงช้าสวรรค์อะ อืมเนี่ยจะถึงเวลาแล้ว อืมรักเหมือนกันนะ ไปพี่บู เดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึง สรุปมึงจะพูดอะไรกูนะ
อ๋อ คือกูแค่จะบอกว่า ยินดีด้วยนะน้องน้ำริน สำหรับ ทุกเรื่องเลยอะ
ขอบคุณนะน้องปังปอน กูก็ดีใจกับมึงด้วยนะ
กูไป เดี๋ยวกูไปก่อนนะ
โอเค
ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเขากันหมดทุกอย่างขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้เคียงคู่กันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับเดี๋ยวผมทำตัวการสแกนจ่ายให้คุณอีกทีหนึ่งฮะ ใช่ครับ แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยปอน ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ
เออ เป็นไงบ้างอะ
เรื่อยๆอ่ะมึง
แล้ว กับ พี่บลัว
อ๋อ เลิกกันไปเป็นปีแล้ว ยิ้มอะไรของมึงเนี่ย ตลกเหรอน้องปังปอน
เปล่า ยิ้มอะไรไม่มี ตอนนี้มึงว่างปะ ไปหาร้านเค้กนั่งกันปะ
ก็รอให้ถามตั้งนานแล้ว
อยากบอกให้เธอได้ลองทบทวนทุกอย่างยังมีหนทาง มองไปที่เส้นขอบฟ้างดงามแม้ห่างยังมีคนเคียงข้าง ตรงนี้ยังมีใคร